สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีที่บ้านจานร้อยเหมือนเดิมพี่น้องครับตอนนี้กำลังเฮ็ดบักแง่วสีทรงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี สั่งบักแง่วมาจานร้อยกะกำลังทยอยทยอยเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดให้พี่น้องนะครับ เพิ่นสั่งมาหลายหลายเจ้าหลายคนหลายทาง นะครับก็เลย กำลังเรียบเรียงอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวสิไปส่ง ส่งแฟตให้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งนี้ก็ ทีมงานไปขึ้นมาอีกอยู่ครับพี่น้องครับประมาณห้าสิบโลนี่ละ นะครับตอนนี้นะครับ สำหรับท่านที่ ท่านที่สั่งมาก็ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ แซ่บแห้งแซ่บแห้งมาสั่นว่า หวานกินกับข้าวได้เพิ่นว่า ผู้เราว่า
บ่ได้หนีเลยบ่ได้หนีเลย
<laughs> บ่ได้ยีหน้ายีตาเลยโอ้
หวาน
วันนี้มีเฮรัญญิกส่วนตัวด้วยน้องกระต่ายน้อยผู้น่ารัก นะครับมาเฮ็ดบักแง่วให้ นะครับผู้สาวเฮ็ดบักแง่วให้นะพี่น้องเด้อมื้อนี้ผู้ใดสร้างบักแง่วนี่แก้วเลยพี่น้องเอ้ย
แก้วแก้ว
แก้วค่ะแก้วลาย
แก้วแก้วแก้ว
แก้วแก้วแก้ว
แก้ว
มัดมัดละโลมัดละโลเลย มัดละหนึ่งกิโล นะครับ
จักขีดนาง
โลละห้าสิบบาท บางคนถามมาว่าโลเท่าไหร่โลละห้าสิบบาทพี่น้องครับบักแง่ว
โลละสิบขีดค่ะ
ไอ้
บักแง่วธรรมศาสตร์นะครับโลละห้าสิบบาทค่าส่ง ก็ให้พี่น้องออกเองนะครับผม ค่าส่งกับมี่คือกัน นะครับเนี่ยตอนนี้ได้จักมัดละคุณหนู
ได้สิบกว่ามัดแล้วค่ะ
สิบกว่ามัดสิบกว่ามัดก็สิบกว่าโลบาทขาดอีกสี่สิบโลตัวนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาห้าสิบโล นะครับตอนนี้กำลังเล็งอยู่นะครับพี่น้องถ้ารถเขาเจ้าสิมาหับนะครับต้องแพ็คใส่กล่องอีกได้บัดนี้ มัดจังซี่แล้วก็ต้องแพ็คใส่กล่องอีก เพื่อสิบ่ให้มันแตกมันซ้ำนะครับมัดใส่นี่มัดเรียบร้อยแล้วก็ยัดใส่กล่องอีกแล้วก็แพ็ค แพ็คแล้วก็จ้างให้รถอันแฟดมารับ นะครับหลายเจ้าครับพี่น้องครับว่าที่เป็นแถวปทุมแถวระยองชลบุรีสมุทรสาคร นะครับ บุรีรัมย์ นะครับสุรินทร์ นะครับโคราชขอนแก่นนะครับตอนนี้สั่งมาหลายนะครับพี่น้องครับกำลัง เร่งให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้แผนกบรรจุของกำลังบรรจุอยู่แผนกขึ้น แผนกขึ้นก็กำลังไปขึ้นอีกอยู่พี่น้องย่านมันบ่พอพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นสั่งมาหลายซะเหลือเกินตอนนี้มีอยู่สองเข่ง น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบกิโล นะครับ น่าสิประมาณสามสิบกิโลนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันพออยู่เพราะว่าพี่น้องสั่งมาห้าสิบกิโล
มันเขียนอิหยังอยู่นี่บัวหลายบ่
นะครับ อ่า โอ้ใส่ทั้งงานทั้งใบเลยนี่มันจะงาม พี่น้องเพิ่นว่าอันอยากเห็นใบบักแง่วน้ำก็มีลางคนว่าใส่เพิ่นน้ำในเด้อว่าซั่นแต่จะใส่หลายแล้วนะ มันบ่หนักปานใดดอกพี่น้องใบมัน เนี่ย เฮรัญยิกยังก็แผนกบรรจุกระต่ายน้อย
แอดมินแอดมิน
แอดมิน
เป็นทุกอย่างค่ะเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างแอดมิน
โอ้ยตก
เอามายังสังขาสี่กิโลอยู่ข้างหลังแอดหมาบ่นั่น
ลูกน้อยค่ะลูกน้อย
เฮ้ เขามีแต่แอดมินนั่นแอดหมาแม่งไปใส่ แม่ไปใส่
แม่ไปงานงาน
โอ้ยแม่จะได้มาถิ่มลูก
ทำหน้าที่
แม่จะได้มาถิ่มลูกเนี่ย ลูกแม่อสม อันนี้แอดมินอันนั้นแอดหมาบ่ หลานหน่อยพี่น้องครับมานอนเฝ้า นอนเรียน
นี่
อันนี้แม่มาแล้วนั่น
จอมาต่อ
เออมามามาเอาสมมาซอยกันพอดีแล้วเนี่ย มาปล่อยลูกปล่อยเต้าถิ่มจังไหนเนี่ย เออ มามาล้างแอลกอฮอล์ได้อสมได้ไหนเด้อ บ่ได้ช่วงนี้เขาต้องเว้นระยะห่างเพิ่นว่า ยังไงเนี่ย เสียกฟางกั้นไว้พร้อม อันนี้แอดมิน
ได้ซ้ำได้ได้เบิดเบิดอะ
เอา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 ไม่หยังหูดังไปหยังนี่
ต่อมกูต่อมกูต่อม
เออเบิ่งตัวจับเบิ่งตัวจับ
ไอ้
อ่างแม่ แม่เบิ่งตัวสับบ่ติ เอาแม่ไปซอยเขาแม่ห้อย เว้ยมาอะไรกัน
โอ้ยก็ให้เศร้าเมื่อยก็แน่
เว้ยจะไปหาซับเมื่อนะไปเอาสมอเนี่ย
สร้างหอดใบมันมันก็สินักแล้วเขาบอก
สั่งใบใส่น้ำเพราะว่าพี่น้องเพิ่นอยากเห็นใบมันบ่หนักปานนั้นดอกใบมันนั่น
มันจะเห็นว่ามันเป็นแบบไหนบอก
บ้านมีมีเจ มีเอื้อยผู้หนึงอยู่ว่าเอาใบโพะมานำหน่อยเด้อแล้วว่า ปาดมีการซิมพร้อมแซ่บอยู่บ่
แต่แบบบ่ได้ยีตาเลย
อืม ใบ ใบมันบ่หนักปานใดดอกใบมันน่ะนะ
มันนักดอก
บ่เบาทั้งดอก
มันจะเห็นใบมัน
ปาดโตมางามแต่
งามคือมือถือ
คนเด้โอ้บักแง้วเด้บ่แม่นคน
เหยียบเล็บครบเอาซะว่า
คืองามแต่บักแง้วเด้บ่แม่นคนว่าซั่นว่า อ้าวใส่ละปลาแดกขึ้นข่อย
อันนี้คือไปแล้ว
ไปแล้วไปขึ้นอีกแล้ว หากิจกรรมให้ทีมงานแม่บ้านเฮ็ดพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ ปลาแดกขึ้นกำลังสิไปขึ้นอีกพี่น้องเอ๋ยซอละแต้ม
กินข้าวในเด้อลูกเด้อ
อ่า
ไปนอนดีลูกไปไปไปนอนไปนอนเบิ่งถึงไปฝากฝาก
โอ้ย
โตโกบักแง้วตายธรรมาเด้อว่าติ
ตอนนั้นมึงอันนั้นสั่งระบบ
เทออกเราเป็นหยังคุณนายนี่
ใช่
เสียวเคียงให้เขา
เออเอาเอาเก่งไปอันเท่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 
เสียวเคียงไปเขามาเออ ซ่อมซ่อมเอาใบเอางาออกให้มัน พอดีพองามนั่นละประมาณนั่นละสวยงามเลย แงวจ้าแงวแงวจ้าแงว
ลิ้นจี่ป่า
ลิ้นจี่อีสาน
ลิ้น ลิ้นจีเบาเขาเอิ้นนั่น
ลิ้นจี่อีสาน
อ่าลิ้นจีเบา
ไม่กินก็เด้อ
แต่ว่าบางคนก็เรียกคอแลนนะคอแลนเนาะสัน
มาคอเล มักก็แล้ว
เอาแต้มเอาเคียง
ทางซ้ายเขาเรียกคอเลน
มะคอแลนครับว่า พอโลไหมคุณหนู
มาแงว
โอ้พอดีเลยเป๊ะอ้าวไป อืม
น้ำปั่นหน่อย
ลูกลูกค้ามาซื้อน้ำปั้นแล้วพุ่นน่ะ มันยังแมงดาบ่น่ะ ปาดมางามแต่เอามาดูสิ
แมงดาธรรมชาติ
อืมแมงดาธรรมชาติปาด แมงดาจักโตนี่ บ่เป็นสิบโตพุ่นตินี่แต้มจักโตนี่ เก้าโต
เสียงมันละเก้าเก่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 า
ปาดโต
ห้าร้อยหกสิบจังเลยละมัน
แมงดาบ้าน นะครับพี่น้องครับ
หกร้อยสิบ
นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลัง
โอ้ยซื้อจะซื้อร่างนั่นน่ะร่างเดียวไว้พอไปมันเยอะ
ไล่ ไล่ซื้อแล้วก็ที่อยู่นะครับพี่น้องเพิ่นสั่งมานะครับนี่ครับหลายเจ้าอยู่พี่น้องเลย
มายังยังเก่าค่ะเรือละสอง
นะครับนี่ นี่ ตอนนี้ก็กำลังเลงอยู่ครับพี่น้องอ่ะอดใจรอสักครู่นะครับเด้อ ตำแมงดาจี้กินเศร้าโอ๊กอันตำแมงดาเจียวแมงดาจี้กินเลี้ยงนี่
แซ่บอยู่มันน่ะ
หอมเนาะ เอาเอาเขียงมา
จะไม่ได้ไปใส่บ่
เขียงให้คุณใส่เต็ม เอาเขียงมาเขียงมา คุณใส่เต็มเอาเขียงเด้อ
เบิดระบบปะ
อ้าวมาช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมื
แต้มเบิดระบบแต้ม
อย่างย่างมันสิไปเกินเอาอีกอยู่นี่มันบ่พอได้ซ้ำนี่ พี่น้องสร้างมาหลายซะเหลือเกิน
เอาสิ่งตัวนี้ไปติดไปเลยตัวนี้ก็คือกันนะแต่เสมอกันนะ
เอาคือบ่ซอยแน่ๆหน่อยนะเบิ่งโทรศัพท์อยู่นี่ เฮ้ยแอดมินแอดมินแอดหมาเนี่ยมันแนวใดวะ
ไปใส่ซื้อของหนู มันก็ลองมั้ง คือระบบ
บาดพวกนี่มันคืองามแต่นี่ใครเนาะ
งามคือผู้เฮ็ดนี่แหละ
ใครเนาะจะเป็นคนโชคดีพวกนี้คือสวยแท้แดงจึงๆเลย นี่
สวยเหมือนคนทำนั่นแหละจ้ะ
คืองามนี่คือหน่วยใหญ่กว่า
ก็จังหวะหน่วยมันคือตึงแต่มัน
ตัวนี้น้อยใหญ่กันนะ
หน่วยใหญ่คือกันเบิดนั่นแหละแต่ว่า
มอง มองมันสมบูรณ์
แต่ว่ามันอันนั้น แบบว่า
ตึงกว่า
แบบว่าเฮากัน เน้นๆเลย
โอเคแล้วว่าตาซิ่งใหญ่กับตาซิ่งหน่อย
ซ้ำกันค่ะซ้ำกัน
ได้
พี่นานย่านบ่เป็นอยู่เป็นปี
ได้การในมาตรฐาน
มันหนักเป็นปีเป็นปีเลยเพราะฉะนั้นก็
บักแง่วนี่วะ
ปีหนึ่งดกปีหนึ่งบ่ดก
เป็นปีเว้นปีที่บักแง่วนี่
ปี
ใช่
ปีก็ดกบางปีก็ไม่ดก
กองตูนปูนเป็นภูเขาเหล่ากา
กำลังสิว่าสิอวยมากลืมค่ะเดี๋ยว สี่ให้ไปนั่งโต๊ะ
โอ้ย
โอ้เนี่ยอ่ะนี่อยู่อ่ะ
ย้อนเสียงไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้อนเสียงกัน
ไปอย่าเฮ็ดให้คนงามดำไหน
เหมือนมั่วอยู่นี่
โอ้
คนงามได้เอ๊ะบ่ได้
ย ขายบอกเด้
แน่
ขายบอกแท้ๆแล้ว
คนงาม
มาน้องนะ
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า
โอละสี่สี
หนักเบาพี่เฝ้าจอนจัดลาดมา
กินก็กินโลดลูกกินโลด
ได้การบ่
ได้การ
โอ้ได้การเลย
ได้การพี่น้องเอ้ยได้การค่ะ สิ่งหน่อยสิ่งใหญ่ก็สั่งคือกัน
ตาซิ่งมีทั้งตาซิ่งหน่อยทั้งตาซิ่งใหญ่
อย่างพี่น้องบ่ได้พ่อโล
เอาสิ่งหน่อยเอามาแล้วบ่
นี่เด้นี่เด้ตาซิ่งหน่อยนี่ ตาซิ่งนี่คือตาสั่งนะครับผม <laughs> คันซิ่งแถวขอนแก่นเฮาสิเป็นไส้นุขุมนะครับ
ตาสร้างนั่นคือกิโลนะครับ
มาเจมา
ได้เบียกไหม
โอ้ได้เบียกใหม่แล้ว แต้มเอ้ยเบิดแล้วได้แต้มไปเอาอีกแม่
นี่แล้วบอกแง่วพันกองเรียบร้อยปะหน้าน้องสมองก็มาเฮ็ด
เอออสมเฮ็ดซอยเนาะรอบเมืองเสร็จแล้ว คัดกรองเรียบร้อยจากประธานอสม
จากคุณแม่สมอง ใส่อัน
เออ
ตากแดดเป็นตะมกลายมือเลยนี่นะต้นบัว
บ่แม่นฉีดแอลกอฮอล์ใส่แล้ว ขาเสื้อ
ภูเขาบักแงวภูเขาบักแงว
นั่นอีตัวอันตรายมันอยู่ข้างหน้าหมู่น่ะอีตัวอันตรายแม่ก็บ่ใส่
เอา
อันนะ
เดี๋ยวจะน้อยรถเพิ่นสิมาหับเฮากะแพ็คใส่กล่องบัดนี่
รถใช้สิมา
รถรถแฟตรถแฟต
หากองมาที่ละบัดนี้
สิโทรหารถแฟตมาใส่เอา
ไอ้อิหยังก่อน
เดี๋ยวสิได้จดรายชื่อต่อพี่น้องเพิ่นทักมาทาง ห้อง Messenger จารย์ร้อยหลายอยู่นะครับเพราะว่าสิเป็นไลน์ ทักไลน์เข้ามานะครับทักเฟซเข้ามาหลายคนอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอ่าน เพิ่นต่อแล้วก็สิไปเขียนลง
อิหยังคือสุ
ในบัญชีต่อนะครับผมเอ้าคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับบักแง่วมาเร็วมาเร็วขออนุญาตเฮ็ดงานต่อกันนะพี่น้องเด้อช่วงโควิดครับรายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆ
กำลังสิย่างออกมา
พอได้ค่าปลาทู
มือเพราะว่าไปแม่
บักพริกน้ำปลา
ไอแอนี่ฟ้า
นะครับเอาจวดจวดจวด
โตเขียน ดีตัวละเฮงยา